อ่ะก็ สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาดูวิธีการเปลี่ยนฝาหลังนะครับอ่า สำหรับ iPhone นะครับ อ่าที่จะใช้ในในส่วนของ Hot Air หรืออ่าลมร้อนนะครับในการเปลี่ยนนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับ มีอะไรบ้างอ่ะแบบนี้นะครับหนึ่งตัวนะฮะ ตัวแกะนะครับ ไม่กี่บาทนะครับ อันนี้ถูกมากนะครับ อ่าแล้วก็จะมีใบมีดนะฮะ ใบมีดหลักๆแล้วนะครับ ผมจะใช้อยู่ประมาณเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ อ่ะเบอร์สี่ก็คือตัวนี้นะฮะแจ้งแอดมินได้นะครับ เบอร์สี่แล้วก็เบอร์เบอร์สิบเจ็ด เบอร์สิบเจ็ดจะใหญ่หน่อยนะครับ จะแกะง่ายหน่อยดันได้ง่ายหน่อยนะครับ แต่ปัญหามันจะเข้าตรงมุมนี้ไม่ได้นะครับเวลานี้เข้ามุมนี้ไม่ได้ มุมตรงกล้องเนี่ยไม่ได้ อ่ะเราจะต้องใช้เบอร์นี้นะครับ เข้ามุมกล้องนะครับนะใช้ตัวเล็กนะ ใช้อ่า สี่ เอ นะครับ ตัวนี้จะเป็น สี่ เอ นะครับ อ่ะใช้ สี่ เอ นะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่าซื้อไปนะครับ อ่ะเอานี้ออกนะครับ มันจะมีตัวป้องกันไปให้นะครับ เอาออกหมุนออกวิธีการใช้งานนะครับ เอาอย่างนี้ปั๊บ อ่ะผมจะใช้เบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่ ผมชอบเบอร์สี่นะครับ เป็นหลักนะครับ ผมจะใช้เบอร์นี้นะครับ อ่ะเนี่ยหมุนเข้าอย่างนี้มันจะล็อก พอล็อกปั๊บ ล็อกใบมีดนะฮะอันนี้ขยับไปก่อน อ่ะ ถ้าแตกแบบนี้มาเนี่ย แบบนี้ง่ายนะครับ แบบนี้ง่าย อ่ะก็หาวิธีลงก่อนแล้วกันนะครับ หาวิธีลงก่อน หาตรง หาตรงจุดที่เราจะลงก่อน ถ้ามันแตกแบบนี้มาเนี่ย หาที่ลงเลยนะครับ หาที่ลงก่อนเลย หาที่ให้ใบมีดเราลงนะครับ เราจะได้ไม่ไปแซะข้างของเขา อ่า อ่ะโอเค เรียบร้อยครับ อ่ะ จากจากนั้นนะครับ อ่ะก็ใช้ลมร้อนนะครับ สักสองร้อยกว่านะครับ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยมันมันจะมันจะดันง่ายกว่าใบมีดที่มันเป็นใบมีดตรงเห็นไหมฮะ มันจะดันง่ายกว่าเห็นไหมครับ มันจะแกะง่าย ลืมปรับนะครับ ลืมปรับลมร้อน เราก็จะดันเอาแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็จะให้ดูเป็นแนวทางไปนะครับ ให้ดูเป็นแนวทางไปนะครับ แล้วก็เครื่องมือที่เราจะเลือกใช้นะครับ เราจะต้องเลือกใช้ตัวนี้
เดี๋ยวค่ะ
เราใช้
อันนี้เปลี่ยนแบบมาแล้วมันชัดเข้าแต่จอไม่ขึ้น ทีนี้เดี๋ยวต้องขึ้นไปลองต่อถ้าเป็นที่ต่อก็คือ ได้เลย
โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะแล้วก็จะตรงนี้นะครับ ก็จะดัน แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบแบบแบนอย่างนี้มันมันง่ายกว่านะครับ มันง่ายง่ายมากนะครับ แบบนี้เราแกะได้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้มันจะแกะง่ายใช่ไหมครับ ถ้าเราใช้ใบมีดที่เป็นเป็นถ้าเป็นแบบเนี้ย เราแกะได้แต่มันไม่ได้ออกเยอะนะ แบบนี้มันจะแกะยากกว่านะครับ แบบนี้แกะยากกว่า มันมันต้องเอียงลงนี้นะครับ ถ้าไอเนี้ยมันต้องเฉียงนี้ลงได้เลยนะครับ เฉียงนี้ลงเลยนี่คือความแตกต่างนะ โอเคนะครับ มาให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ มีในวิดีโอแล้วนะครับ ก็สั่งได้เลยนะครับ ไม่แพงนะครับ ราคาแล้วแต่ใบนะครับ ก็ถ้าเพิ่มใบก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ถ้าเป็นชุดก็สองร้อยบาทนะครับ ชุดอย่างเดียวนะครับ เบอร์สี่กับตัวนี้นะครับ สองร้อยบาทครับ สวัสดีครับ